you going to เข้าสารรถหกพันเด็ดบาทจะปลอมเป็นคนไต้หวันไม่พูดภาษาไทยเลยพี่ไม่นินดายืนไม่ซื้อ How much สามสิบบาท สวัสดีครับวอริสควีฉันควีุไห้ควีสวัสดีครับเฉียงเฉียงปิ้ยน่มาวันนี้นะครับเฉียงจะปลอมเป็นคนไต้หวันแบบเป้เที่ยวกรุงเทพมหานครสาเหตุที่ทำคลิปนี้ครับทุกคนเพราะว่าเฉียงอ่ะ รู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศโฮสเทลแบบเป้เที่ยวแล้วก็เจอเพื่อนใหม่ๆหมเหมือนตอนที่เราไปเมกาใต้มากมากเลยก็ลองคิดดูว่าเฮ้ยปกติเราเทีย่ยวแต่ต่างประเทศใช่ป่ะทำไมเราไม่ลองเป็นแบ็คแพคเกอร์ในประเทศไทยดูบ้างแต่จะไปที่ไหนก่อนคนต่างชาติมาเที่ยวกรุงเทพแล้วเราแบบเฮ้ยมันเปิดโลกมากเพราะว่ามึงไปที่ไหนกันวะทำไมกูไม่เคยไปที่พวกนี้เลยแต่ว่าจะไปแบบธรรมดาพูดไทยมันก็จะไม่ได้บรรยากาศถูกไหมก็จะปลอมเป็นคนไต้หวันแบ็คแพคเกอร์ไม่พูดภาษาไทยเลย เออเป็นไงไริ่มจากอุปกรณ์ที่จะไปพักโฮสเทลนะครับกินมี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่ว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะครับผ่นนอนแบบบางเพราะว่าจะมังนคนแพ้ง่ายมากๆตอนไปเมกคาใต้โดนเบ็ดบักกัดจนตัวลายไปหมดนะฮะแล้วก็มีทิชชู่เปียกเผื่อไว้เฉียงม่คนคนไม่เยอะครับเฉียงก็เลยพกพวกเครื่องสําอางไปนิดเดียวแต่ก็คือแน่นถึงแล้วก็หนักประมาณ10กิโลนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับชีวิตยูทูบเบอร์ไม่เคยได้พักนะครับ เป็กูเกิลปิดไฟมีตุกตแล้ว Hi you going to ข้าสารรถข้าสาร400บาทครับ400บาทแล้ยุด discount 350 300โอเคโอเค thank you uh. we going to kensington road with 300 baht oh you mean i wanna look around chinatown Yeah. oh yeah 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 just in the car now i'm inside chinatown oh what is what's the name in thai kawara dia dia thank you yeah. thank you so much สวัสดีครับเคยดูดอนเฉียง oh. ใช่ครับ <laughs> อันนี้เป็นแต่งร้านะคะเต็งที่หกโอเคครับนี่เตีงของเราหุ้ยมีม่านด้วยนี่เป็นห้องแชร์รูมสิบเตียงเมื่อกี้ฝรั่งหล่อมากเลยคือแบบล่ำมากคือหุ่นแบบเิ้ยนี่คือการนอนโฮสเทลครั้งแรกในชีวิตของฉันนะครับเมื่อกี้พี่เลกเซชั่นบอกว่ามีในห้องอ่ะจะมีคนเกาหลีมาพักด้วยเดี่ยวแอุดกัน มึงเขาหล่อมากเลยโอเคครับไหนๆเราก็ทําคลิปนี้ขึ้นมาแล้วเราก็จะต้องไปทําความรู้จักเขาให้ได้นะฮะไปลากอบ้าในกรุงเทพกัน <laughs> จริงๆอ่ะพอพักโฮสเทลอ่ะมันก็ง่ายมากในการทําความรู้จักคนเออถ้ามองตาก,กันแล้วก็ไฮประมาณ90%ก็ได้เพื่อนแล้วนะเดีย๋ยวลองดูว่าจะเวิร์กหรือเปล่าเจออบ้าทุกคนเขอยู่ข้างหลังเราควรซื้อเบียร์ไปกินกับเขาดีไหมนะ เี๋ยวไปเซตใหเขาก่อนและเขาอนุญาตนะครับทุกคนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล I'm have to introduce myself right Yeah yeah What's your name Hello I'm Colin and I'm Korean from South Korea or North Korea From South How n o r t h Korean can be here So I'm I'm Sean yeah in in Sean yeah and in Thai Xiang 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 Yeah and and half Taiwanese and Thai And what are you doing here, Charlie? Yeah. Just Traveling here around, I just want to feel like a backpacker mood. That's uh -huh. why I choose this hostel uh -huh. for the trip. Uh -huh. Yes. What about you? Yeah, me too. Actually, I, I live in Thailand, but it's my first time staying hostel. I want to try something new and exciting, me right? Me too. I just uh -huh. want to find something exciting. Uh -huh. So you just traveling and go back to Korea, or just stay in Thailand uh -huh. for Actually, a while? Actually, I live in the Thailand, but you I live didn't... in Thailand? Yes. Uh -huh. Around three years already. Three years already. Yeah. So you are Thailand? <laughs> no, I'm Korean but I can understand Kung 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 Cup. Like you understand Hui? Uh, oh. Uh? <laughs> you understand Kuen? what? No. No? So you're not Thai? What is Kwei? No, I'm <laughs> I like kui. Kui. <laughs> yeah, keep, yeah, keep saying yeah. that. I'm Kui. Hi <laughs> Kui. Like this? What does it mean? Uh, I'll tell you later, okay? อัลเ you ยูเลตโอเคไปฮาวันชาเบียร์ช้างท่าไรครับร้อยหนึ่งครับไปยน่สิบหน่งะครับอ่าไป้สวันไสฮาวันเป็นคนไอบหวันไม่พูดไเราดูหน้าเขาออกแล้ววันฮัร์ดไ h a n k ่ o อขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้เรียนไหมได้เรียนไหมเรียนภาษาไทยไหม I have a lot of friends เรียนเพื่อนเพื่อนมีเพื่อนโอ้ยโอ้ยัออเยี่ยมขอบคุณครับข้าวเยคัมากลมึงโปกมากตอนนี้เราก็ออกมาหาอะไรกินกับคัลเลนนะฮะ I will choose the restaurant okay just follow me okay this is Thailand this is k h a o s a n Road yeah yeah you want this why are you choosing this restaurant Oh, ้ have a red sofa something made me feel ah excited excited just kidding คือเป็นซาดิสนีเหรออ๋ออีกอย่างจะใส่ไว้นทก็เอาไงอย่ so you live in Bangkok <Yes. S 3> r h What are you doing here? Yeah. Uh, actually I'm making music. I'm a music producer. In Thailand? No, actually it's the global. Oh, we make global. A, like English pop music. Wow. That's why it doesn't matter that where I live, uh -huh. but I choose Thailand for living. Oh uh, and also I just started to YouTube too. Uh -huh. Oh you have, a YouTube, oh, I have channel. a YouTube channel? Can you show me? Can yeah, you show me? I'm gonna promote here first. Okay. Hello, I just started to YouTube <laughs> like a few months ago. และช่องนี้นะครับช่องนี้นะครับทุกคนคือตอนนี้คาเลนรู้แล้วว่าเฉียงกำลังทำคลิปแบบปลอมเป็นคนไต้หวันเพราะฉะนั้นเยืน teaching ชิชิ่ง o มฮาวถูกพีกไทยนอตเวนลี่จะสอนพูดไทยแบบเวอร์ชันพูดไม่ชัด normally Thai people say สวัสดีครับ yeah I I say สวัสดีครับต o นเราคาวาอยู่แต่ก็ as a foreigner สว mm ัส hmm. ดีต้อง I has to be สวัสดีครับ oh okay สวัสดีครับผักบุ้งไฟแดง if I'm a foreigner I have to say ต้องไฟ ครัก or ยูซุเซ็นโทะรักฟุ้งไฟแดงโอ้พักฟุงไฟแดงโอ้ยช o ย e ไงพักฟุงไฟแดงรับบกฟุ้งไฟแดงรักฟุ้งไฟแดงอ๋อเด็กถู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 กเริ่มเรียนรู้แล้วเริ่มเรียนรู้แล้ว I want to try this one Tarakula, Tarakula This oh one Oh my god Wait, wait Like oh, This one Small, small Yes, small please One And And, and <laughs> Oh my god Yeah, small, small, small Stop smoke. it Oh my god, too small And this one last? One yeah, is last. This for you oh, No, no this. this for you How much? Three oh fifty Oh my people. god Three fifty Not die, right? Not die! We're not gonna die. Who win? Can choose first. Okay. One. or loser eat all. No, it no, fine? no, no, please, no, no. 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 <laughs> one, one, two, three. One, two, three. One, two, three. One, one, two, three. three. One, two, three. Are you, uh, first? You, Sean, you, Sean, eat this. Oh, oh, gonna drop, gonna drop, gonna drop. This one. Hey, look, look here. One two three, one two three, one two three, one two three. Us again okay sean you eat these two so this, this one is not that scary really he's gonna eat this too it's malang sab yeah. malang sab what is this uh i don't know in english son, son, son. Really don't have poison, right? It's safe, right? You, you eat first? I eat first? No, we eat together. Okay. We eat it whole. We, okay, we eat it not whole. Not die, right? Okay. We eat it whole one and you whole Okay, I'm really scared okay. but okay? Me too. One, one two, two, three. Half first? <laughs> half first, right? No, the whole. The whole. Whole? Right? The whole. Okay. One, two, three. you okay oh, no why are you crying you. but you still have one more left here mm -hmm. Look. hey i'll help you help you i'll help him i'm so good guy Peter, Peter. Mm. What it? Mm. Yes, yes <laughs> Two? Oh, ah, no, How much? How much? Thank you mm. Oh, the last one was so bitter and tastes like a, you know, like a What is it? Medicine? And I am specialist. Have a poison? Ugh. I want to go home. <laughs> marine clouds, just a perfect day to go outside and relax. That's your forecast, we'll be right back. Yeah, sunny days, sunny days, sunny days. No clouds in the sky, but again, away feels like it's been a frickin' decade, sorry don't. wait to say hola, hello, yes, hola. Uh, and then to say thank you is kob kun, K-O-B-K-U-N. Kob kun ka, kob kun ka, thank you. And again, the hand like this. Honey honey, it don't matter shots Till I drop, drop, gonna be 24-7, golden hour like a boss And they say yo วันนี้เราเป็นนักท่องเที่ยวเต็มตัวนะครับเพราะว่าจะอยาซื้อทัวร์แล้วก็นั่งรถมาก็คือยังอยู่ในกรุงเทมนี่แหละแต่ว่าไกลหน่อยเราก็จะมาขึ้นรถไฟที่บ้านกาหลงนะตอนนี้เขาก็จะมีแบบทะเลเกลือขายพวกเกลือต่างๆ a l c h to t h e private penthouse suite Yeah, now I got the key Roof โอ o ทูลืไกลมาก <c oughs> ทำจมูกมาจมูกเกือบชนรถไฟ พอเสร็จแล้วแม่ขาเขาก็จะปรับร่มลงไปปรับนี่มาสับมาวางตัวหนึ่งต้องเลื่อนกี่ครั้งนะครับแปดครั้งนะค,ครับนยะกูังไม่ตืค่คนเยอะมากเลยเนาะ ใช่อันนี้ตอนนี้เป็นเวลาของฝรั่งอ๋อนี่ก็มาแับรถไฟใช่ไหมหาคนไทยไม่ได้เลยเราเนี่ชาวต่างชาตินะเนี่ยโลชาวดีไม่นินทาดีไม่นินทายืนไม่ซื้อรอเล่นรอเล่นยืนไได้ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรรู้รู้รู้ดีเนี่ยคนย้อนบอกว่าฝรั่งเขาซื้อไปทำอะไรไม่ได้เขามาเที่ยวก็ดีแล้วแต่ฝรั่งกลับมาใช่เพื่อนเป็นคนเกาหลี she's talking here ยองกเซยอซาลี่ <chat> <laughs> <Upper language> I'm <inaudible> <laughs> <usurder> Now we're on the boat. <supervise> yeah. First time I on the boat like this and we can buy the things like this market, right? Do you um yeah, maybe one. Yeah, I would. Oh, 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 oh. This one's going to be... One? One, one, <laughs> yeah. Uh, yeah, just one, please. One one one, one, one. one enough. How much is it? How much? One, one. One. Just, just only one. one. 150, have one. Thank you. One. Oh. One. Where are you from? ไซฟันไซไซฟันอซฟานอย่าง n o r ม h of Guam นี่รู้ไหมยันซีเคเรียเราว่าที่เนี่ยไม่ได้เป็นที่ท่องเที่ยวแบบเฉพาะคนต่างชาตินะนี่เพิ่งมาครั้งแรกแบบสนุกมากเลยอ่ะ นี่จะเแฟนแฟนโอเคโเคิวตี u u, ้ฟูลนะอยู่ลุกอยู่ลุกอเูใบวัวันหมอคูั็มีแคอ่์าาวาาาาาาาีาาาสาาอาาาาาาสาาาามาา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 อาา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 ากาาาาาาีาาางาาาอาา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 งกาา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 า He told me I bought this too expensive. Sure, everyone is gonna say that. Really? Yeah, 150 baht. Is it's this too expensive. it's just 20 baht in the market. Really? really? And what's your name? Celine. Celine from Saipan. Saipan. And how's the Phuket? Can you tell to the camera? I love Phuket. Very beautiful. Reminds me of back home. Uh -huh. yeah.

แบงคอก right yes see you soon okay don't need to say goodbye that much see you soon in your home เจอกันเจอกันนะเจอกันนะไม่ไปบ๊ายบายฝากช่องหน่อย your YouTube e ูทูปชแนลอ๋อไปยูทูปช n นลโอเค somewhere thank you okay somewhere around somewhere around here ไม่ไปสวัสดีครับ thank you bye bye ใครจะไปคิดว่าเที่ยวกรุงเทพจะสนุกขนาดนี้สนุกจนลืมว่าเราเป็นคนกรุงเทพไปเลย และยังได้เพื่อนใหม่เป็นอปป้าคันเลนหล่อขนาดนี้จะไม่ปล่อยให้หลุดมือแน่ครั้งหน้าและยังได้ฝึกภาษาแล้วก็ได้รู้ว่าการพูดภาษาอังกฤษในประเทศไทยทำให้ทุกอย่างแม่งแพงใช่ไหมเลยถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และอยากให้เฉียงไปแบ็แแพ็คที่ไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับเจอกันใหม่ทริปหน้านะบ๊ายบาย